คืนคืนนอนห้องแปด ห้องแปด แล้วอีกห้องหนึ่ง นอนห้อง สิบสอง วิวสวย ที่เองมาต้นนั้นตอนนั้นมันมีต้นไม้เขียว
ถ้าเป็นรถสิบแปดล้อนี่แล้วรถ ขึ้นอย่างเดียว
นี่ได้ทั้งปล่อยไหม
ไหนไปไหนหน่อยครับ
เขา หนักมาก
สูงคัก
อืมสูงขั้นอยู่เลย
เอาสักดีนะ
ระดับความสูง
มันขึ้นอย่างเดียวไง
อืม สูงขั้น รถไม่มีกำลังขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
รถเท้าขึ้นมาได้เนาะ
ขึ้นได้ตะเกียร์หนึ่งต้องซาๆไป
คอยขึ้น
อืมรถขึ้นเขามันต้องค่อยๆขึ้น
เองส่งไม่ได้ไงกลัวกล่องมันปิ้น
อืม ค่อยๆไปอย่างนี้แล้ว
ถ้าส่งมันปิ้นแล้ว เอียงซ้ายเอียงขวานั่นแหล้ว บอกขึ้นมาอย่างงี้มันต้องส่ง
ขึ้นภูเขานะ
ระบบกันสั่นอย่างดีหมดแล้ว
อยากว้าว
แขนยัง ปวดยุบยุบแล้วนี่ นะ
อ่าอยู่ตรงไหน
นู่น
ฮะ
ทาง
ต้องเดินขึ้นไปนู่นใช่ไหม
ซ้ายนู่นไอ้ทางขวาเออ ทางขวานู่นเอ็งต้องเดินขึ้นไปทางนู่นแถบนี้กับบอนจอดรถจำได้อยู่
จำได้จริง อ๋อจำได้อยู่ จัดไปจัดไป
มาก่อนได้จอดในร่มก่อน นะจ๊ะ
มันยังมีสูงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ฉันก็ให้หาลง
โอ้โห คน สมัยโบราณนี่เขาเก่งจริงๆเนาะ
อืม อืม บริเวณ ด้านในนี่ มาตั้งแต่เช้าคนอื่นเขายังไม่มาเลย ยังไม่มีใครมาเลย ส่วนเรามาก่อนใครนู้น สวย สวนหย่อม เดินแค่นี้ก็หอมละส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเขา เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย รอ หกโมง รอเวลา
รอรอรอ รอแถวนี้ได้ไหม อ๋อ
รอเขาให้รอ รอมาถึงแล้วรอเจ็ดโมง เขาให้รอเจ็ดโมงจ้ะนี่
เออ
รอเข้า
อ่า
รอเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
จะมี
มีแต่ยูทูบเบอร์มันก็
จะมียาม ยามรอเปิดรอปิด เป็นเวลา นี่ แล้วก็ดูต้นดอกแล้วก็ดูดอกไม้รอ นี่ อืม
ดอกไม้กันงาม
นี่รออยู่
อืม
แล้วช่องโอพาซิ่งไม่ใช่ โออะไรเนี่ย
มาเลย
โอพาลุย
อันนี้ อันนี้
กับคลิป
อุ๊จังพาเพลินโอพาลุย
ไปชาร์จเมื่อสามหมื่นไปไกล
ครับลงไปลงไปเลยแปดกิโลครับ
อืม
ลงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ ลงไปถึงสามแยกก็เลี้ยวขวามือครับ ผมก็อยู่นู่น
นู่นเดี๋ยว
สามแยกเลี้ยวขวาเป็นโบราณสถาน
เดี๋ยวเราต้องรอ
คนแต่งกายให้ เดี๋ยวเรามาดูประวัติ
รอ
เขาบอกให้สวมหน้ากากตลอดเวลาด้วยนะ
รอนะจ๊ะรอ นี่ระหว่างที่เราเดินขึ้นมาได้แค่นิดเดียวนะ ยังยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ครึ่งทางเลยใช่ นี่ค่ะยามยามเขาให้รอเวลาเจ็ดโมง เวลาที่เปิด